ติดตามช่อง popcorn diary ของหนูด้วยนะคะ
วันนี้มาทำอะไรกันนะครับ
วันนี้มาทำบุญวันปีใหม่ครับ
อ๋อ
อันนี้วันจันทร์สีอะไรลูก
วันจันทร์สีอะไร
ระวังไฟหล่นใส่ลูก
นี่ปลาช่วยถือ ระวังนะ ร้อน
โอเค
คราวนี้เรามาลอยน้ำนะ ตั้งตรงๆตั้งตรงๆ ลอยนะ
โอ้ยไปเร็วเลย
ทุจ้าก่อนทุจ้าลอยน้ำนะ ปล่อยชีวิตลงไปกับน้ำนะคะ ป้าทุจ้าเห็นยังเห็นทุจ้า
Yes.
เห็นแล้ว
ยั ง
โอ้ยสีทองเลย
เริ่มมือเลย ให้ป้าดูที่มือนี้เลย อู้วนไปแล้วของลูกนู่นแล้ว
ของหนูอันไหน
น่ะจำได้เปล่า
ของหนูจำได้ไหมหนูของหนูอยู่ไหน
จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วใช่ไหม ไปหยอดเหรียญกันป้าปะ นี่เหรียญเลยเหรียญวันเดือนวันปีใช่ค่ะ
หยอดเหรียญเหรอลูก
วินจะไปหยอดเนาะมาป้ามาดู เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อน วันอาทิตย์วันอาทิตย์ เอาไปอีกไปอีก หลายเหรียญก็ได้ลูกหลายหลายเหรียญก็ได้มีเยอะเลยเนี่ย วันจันทร์มีวันเกิดของลูกพระวันพระสังฆทานของลูกเป็นแบบไหนนะยกมือใช่ไหมของลูกวันจันทร์
โอเค
นี่ของป๊าป๊าวันอาทิตย์
หยอดให้ป๊าป๊าด้วยนะ
ของมาม่าก็วันจันทร์นี่ไงหยอดให้ป๊าไปแล้ววันอาทิตย์ หยอดวันจันทร์อันวันจันทร์เป็นของวินกับของมาม่านะเกิดวันเดียวกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง popcorn diary จะ โดยมาวินผู้น่ารัก จะพาพี่ๆไปเที่ยววัดขวัญเรียมที่เป็นที่ ขึ้นชื่อ ใน ถนน เสรีไทยแล้วก็ถนนรามคำแหงนะคะ เนื่องจากว่าสามารถ ขับรถหรือมารถสาธารณะเข้าได้2ทาง ทางวัดบำเพ็ญใต้แล้วก็ทางวัดบำเพ็ญเหนือนะคะ
เดี๋ยวรอป้าก่อน
หยอดเลย
สาธุก่อน คุณสังฆทานนะคะ
อุ้ยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยวิน วินเอาชอบตัวไหน หนูชอบตัวไหนครับ ฮะ ชอบปลาทองไหนนี่ปลาทองที่ไหนล่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจมาเหมือนมาวินเนี่ย ก็สามารถมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดตั้งแต่เช้าเลย 6 โมงจนถึง 18 นาฬิกานะคะ ซึ่งก็จะมีสถานที่และร้านค้าขายของเยอะแยะมากมายเลย วันนี้ มาม่า ป๊าป๊าและมาวินก็จะพาไปทำบุญนะคะ พาเด็กๆไปทำบุญ เพื่อ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง เดินเข้ามา ร้อนอากาศค่อนข้างจะร้อน วันนี้เรามาช่วงประมาณ ก่อนเที่ยงนะคะ เคยมารอบนึงแล้วช่วงบ่าย ตลาดน้ำเริ่มจะเก็บแล้ว คนเริ่มไม่ค่อยมีขายของแล้ว วันนี้เลยมาใหม่ มาก่อนเที่ยงนะคะ ไม่แดดแรงมาก
อ้าวเจออีกแล้วไก่อะไร
ไก่อะไรนะ
ไก่อะไร
อะไรนะป้าว่าไก่อะไรนะ
ไก่อะไรนะ
หัวฟู
เฮ้ยหัวฟูเหรอ
ไก่หัวฟูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เต็มเลยไม่เห็นตาม
จากนั้นแล้วเราก็จะไปเดินชม ในตัวตลาดน้ำขวัญเรียมกัน ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ถ้าเข้ามาก็จะเจอป้ายตลาดน้ำขนาดใหญ่เลย ก็จะมีตัวการ์ตูน มีทั้งไดโนเสาร์ ทั้งสไปเดอร์แมน เยอะแยะมากมายเลย เป็นจุดถ่ายรูปให้น้องๆได้ถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็จะเจอสิ่งแรกเลยที่ดูสวยงามมากเลยก็คือ ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ที่ขึ้นชื่อเลยก็คือ สร้างมาจากแนวคิดการจำลองกับวิถีชีวิตริมน้ำเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของนิยายลับอมตะเรื่องแผลเก่า อุ๊ยเรื่องนี้นานมาก ตอนนั้นมาเด็กๆก็มีเรื่องนี้แล้วเนาะ พี่ๆน้องๆที่อายุพอๆกันก็น่าจะรู้จัก แต่เด็กเล็กๆน่าจะยังไม่รู้จักนะคะ ตำนานรัก เรื่องแผลเก่าก็จะต้องรู้จักขวัญกับเรียมเนาะ ก็จะเป็นนิยายรัก ดูแล้วใครก็ต้องร้องไห้ตามนะคะ แล้วพอข้ามไปสิ่งที่จะต้องเจอเลยก็คือสะพานเชื่อมระหว่างวัดบำเพ็ญเหนือแล้วก็วัดบำเพ็ญใต้ ดูไกลๆแล้วรูปร่างคุ้นๆนั่นก็คือโครงเรือเก่านั่นเองนะคะ สิ่งที่สะดุดตาเลยที่ทุกคนมาก็ต้องถ่ายรูปกันนั่นก็คือ สะพานรูปร่างเหมือนโครงเรือที่เชื่อมระหว่างวัดบำเพ็ญเหนือและวัดบำเพ็ญใต้ เชื่อม วิถีชีวิตสองฝั่งคลอง โดยจะมีจุดเด่นก็คือ ลำตัวลำเรือนะคะ ไว้ถ่ายรูปกัน และที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมนอกจากให้อาหารปลาแล้วก็ยังมีสัตว์ให้อาหารสัตว์เยอะแยะมากมายเลย เช่นที่มาวินชอบไปดูเลยก็คือนกฟลามิงโก้ แล้วก็มีไก่ชิวกี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีให้อาหารแพะด้วยนะ เพื่อนๆ พี่ๆลองมาดูกันนะคะ ค่าให้อาหารก็ไม่แพง แล้วก็มีเต่ายักษ์ด้วย ลองเดินวนหากันดูนะคะ ตามจุดต่างๆ อยู่ใกล้ๆกัน และกิจกรรมอื่นๆที่ทางวัดมีก็คือการ ล่องเรือนะคะ เป็นเรือล่องในคลองแสนแสบ คลองแสนแสบเดี๋ยวนี้ก็จะได้ยินชื่อมานานแล้ว ในโซนของตัววัดคลองแสนแสบก็ยัง ใส ยังนั่งเล่นได้สบายนะคะ แล้วก็ แต่รอบนี้ไม่ได้พามาวินไปนั่งเรือนะ เพราะว่าวินยังเล็กอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีร้านขายของเล่นที่เป็นของเล่นโบราณตั้งแต่สมัยอดีตเลย เยอะแยะมากมาย รวมถึงของรับประทานระหว่างวันทั้งของหนักแล้วก็ของเบา มีของเยอะแยะพี่ๆกับน้องๆลองมาดูกันได้นะคะ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆหน่อยนะ หลังบ่ายของจะเหลือน้อยแล้วก็จะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆเล่นนะคะ
ขวาดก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 ด
แล้วพลังงานของเด็กน้อยก็หมดลงนะคะ วันนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่นะ ในกิจกรรมอื่นๆ ยังไงฝากกดติดตามช่อง popcorn diary ให้มาวินด้วยนะคะ มาวินจอมวูด บ๊ายบาย